สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ชาว Facebook ทุกคนนะคะ หลายๆ ครั้งนะคะที่ลินลานะคะ ใส่ชุดรัดรูปหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีคนเข้ามาถามเยอะมากนะคะ ว่าทำไมถึงมีหุ่นที่กระชับหรือว่าได้สัดส่วนเพรียวได้สัดส่วนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ กางเกง fitting LS Select นะคะ เป็นกางเกงที่ลินลาใส่ทุกครั้งนะคะ นี่ค่ะกางเกง fitting LS Select นะคะ เป็นกางเกงที่ลิลาใส่ทุกครั้งนะคะ ใส่แทนกางเกงในเลยนะคะ เพราะว่ากางเกงตัวนี้นะคะ จะช่วยแบบกระชับสัดส่วนอย่างนี้นะคะ เนี่ยจะเก็บเนื้อส่วนเกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าท้องหรือว่าก้นนะคะ ยกก้นให้กระชับอย่างนี้นะคะ นี่ สามารถใส่แทนกางเกงในได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อืม ก็จะทำให้เราแบบว่า มีหุ่นที่เพรียวกระชับนะคะ ภายในครั้งแรกนะคะ ทันทีที่เราใส่เลยนะคะ เอ่อ แล้วก็มีสองสีนะคะ คือสีดำแล้วก็สีเนื้อนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไปได้นะคะ ไปหาพี่หลินเลยเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นเอ่อ รายละเอียดให้ติดต่อไปทางข้างล่างนี้แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย จุ๊บๆ